ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ
นี่นะครับสาระสำคัญนะครับบรรยากาศพี่น้องๆนะ มีความจริงใจ
นี้นะครับ
ผมก็ขอพูดบ่อยหน่อยนะที่จะได้ชินปาก
แรงนะครับให้เป็นที่รักของทุกคนนะครับ ขอให้เจ้าคุ้มครองหลวงพ่อนะครับขออนุญาตครับรวยร่ำรวยนะสุขภาพแข็งแรงด้วยนะ คุณสมควรนะขอประสบความสำเร็จในชีวิตนะสุขภาพแข็งแรงด้วย
ความสองสันตะปากรที่6ในข้อ107และ108พวกเราสบายใจครับคิดอะไรแค่ทำให้ชัดเจนตรงนี้นะ ขณะที่ทำศาสนสัมพันธ์เรายังต้องทำงานแพร่ธรรมอยู่ไหมครับ ทำขณะที่ทำงานแพร่ธรรม หลานบวชไม่พอใจถึงเวรพ่อเขาจะให้พ่อบวชเป็นพระแล้วสัญญาจะให้ที่นา40ไร่ที่บ้านแพง นะมีพระสามรูป นั่นเป็นญาติทั้งหมดเลย หลังจากนั้นเขาเริ่มเวรวัด ใครชนะถือว่าเก่ง อันนั้นเป็นระยะแรกนะเพราะฉะนั้นแนวทางปฏิบัติที่พวกเราจะออกในเลยนะว่าไม่ให้ผ่าน เพราะมันเป็นระยะที่หนึ่งซึ่งมันกาพูด สมัยก่อนแม่พ่อ แต่งงานกเสียได้ไหมไม่ได้ นอกจากทำไมครับใจกันละ คุ้นเคยกันทำงานด้วยกันได้ เริ่มทักทายกันได้และคบค้ากันมากขึ้น ไปเจอกับเจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัด ท่านก็ไม่ทราบว่าผมเป็นบาทหลวง และท่านก็เล่าให้ฟังว่า เม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ท่านเคยให้กับคนคนหนึ่งเป็นนายตำรวจ เราไม่ได้บูชาเป็นพระเจ้าห้อยคอเราใส่ไว้ถือเป็นการแสดงความเคารพที่ท่านมีต่อเราได้ไหม ท่านก็โทรมาหาผมยังณวันนี้ท่านยังไม่รู้โยมจะได้เป็นใหญ่เป็นโตต่อไป กำลังจะบอกว่าไม่ต้องแค่นี้ก็แย่แล้วนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่พระพุทธนะครับมันเป็นเพียงเม็ดของประคำซึ่งมีเอาไว้เผื่อผมไปไหนมาไหนรถผมเสียไม่มีเงินซ่อมผมก็จะขายนั่นเจตนา นั่นคือความเข้าใจนั่นคือการใส่ดังนั้นโครงการศาสนาขอให้ทุกฝ่ายนั้นทำอะไรครับ นี่เราจะทำตรงนี้หนึ่งเปิดหู ผมเรียนได้รายการแล้วปรัชญาใช้ว่า syncretism คือนำความดีของทุกศาสนามารวมกันแล้วเกิดศาสนาใหม่ไม่ใช่ นะครับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับเปิดใจ ใครที่มีความคิดอยู่ในใจว่าคริสตศาสนาดีกว่าศาสนาติ ขั้นตอนที่3นี่เรากำลังทำคือเปิดตัวตามตารางเวลา เมื่อเราเปิดตัวเราก็จะเปิดใจเปิดตาและเปิดอะไรครับเปิดหูคนคงเห็นหนังสือเล่มนี้แล้ววันนี้ขออภัยอยากเอามาแจกแต่ว่ากลับไปดูแล้วหมด ชื่อนี้เลย เห็นภาพใครครับนั่งอยู่ตรงกลางยิ้ม เห็นไหมครับสังฆมณฑลราชบุรีต่อไปก็จะกลายเป็นระดับประเทศและตามที่พ่อบอกและจะขอพ่อเสนอหนึ่งชุดเวลาที่พ่อไปสอบเล่มนี้ครับที่เป็นผลพวงเดี๋ยวเราจะต้องเอาเล่มนี้มาปฏิบัติกัน นั่นคือจดหมายอธิบายนำเสนอต่อ แล้วก็ให้คุณพ่อพุทธิชัยรับรอง การสัมแบบ มาม่า ตอบมาม่าเข้าใจไหมครับ ทุกอย่างเสร็จอยู่ในนั้นเพียงคำตอบว่าได้หรือไม่ได้ ในโลกนี้ขอบอกความจริง ไม่มีณเวลานี้สิ่งแวดล้อมนี้ได้แต่อีกสิ่งแวดล้อมหนึ่งอาจจะไม่ได้หรือในทางมันขึ้นกับเจตนา ถ้าเจตนาคุณไหว้เขาเป็นพระเจ้าผู้สูงเนี่ยเป็นหมู่บ้านแคทอลิก ทั้งหมดเลย พระเดินผ่าน เป็นประธาน ขันแรกคือซิสเตอร์ พวกเราเข้าใจคำว่าเป็นที่สะดุดว่าอย่างไรครับ ว่าอย่างไร เข้าใจว่าเป็นที่สะดุดกับคริสต์ด้วยกันใช่ไหม นั่นคือมิติหนึ่ง ไม่ได้เพราะไม่ได้ถอดรองเท้า เราต้องถอดรองเท้า ถามว่าคนคริสต์ไปทำเนี่ยทำครบตกเพราะนั้นสภาพแวดล้อมและเจตนาเนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างนี้จริงๆเดี๋ยวคงมีผู้รู้นั่งอยู่นี่คนหนึ่งนะผมจะให้ท่านต่อไปหลักเกณฑ์ที่หนึ่งดูเลยครับเจตนาสาระแล้วอะไรครับสภาพแวดล้อม ข้อที่สองการอยู่ในพิธี การอยู่ในพิธีนั้นจะมีอยู่สองแบบ ดูครับโยมผู้ชายมาตรวจโรงเรียนตั้งเป็นเดือนแล้วโยมผู้หญิงที่อยู่กับใคร เราก็บอกพระท่านว่าโยมผู้หญิงยังไม่เกิดสงกรานต์เพราะก็ต้องไปไหว้ บรรพบุรุษทางแม่ที่อยุธยา นี่คือแนวนะฮะแนวปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์เธออาจ เราอยากจะทำศาสนสัมพันธ์กับชาวพุทธ เราได้ปฏิบัติถูกต้องหรือไม่เป็นที่สะดุดแก่เขาหรือไม่ เดี๋ยวคุณพ่อเสนอจะได้ดูที่ว่าเวลากราบเนี่ยเรากราบแบบไหน เหมือนในเวลาที่มีงานแห่งหนึ่งงานศพ เขาเชิญพระสงฆ์ไปเป็นประธานจุดธูป ที่หน้าศพ คุณพ่อท่านนี้ท่านคงจะไม่ได้ศึกษาเรื่องที่ดีนะ ท่านก็หันมาเขาส่งธูปให้ดอกเดียว หันมาขออีกสองให้กลายเป็นสาม ตกลงเป็นที่สะดุดไหมครับเป็น สามดอกคือไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไหว้คนตายกี่ดอกครับดอกเดียว เห็นไหมครับ ให้เราดูสองคำถามนี้ คำถามที่หนึ่งจากแนวทางปฏิบัติ ถามตัวเองที่ว่าถามในกลุ่มที่ว่าแนวทางเนี่ยมันส่อถึงการปฏิเสธความเชื่อคาทอลิกและทำขัดต่อคำสอนคาทอลิกหรือไม่ เช่นแนวทางออกมาว่าให้เราไหว้พระ ในศาสนาอื่นสูงเท่ากับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เขามาได้ไหมครับมาได้ มาได้แต่ทำพิธีอย่างสง่าไม่ได้ครับที่สอนบอกที่ประมาณที่สี่
ครับก็ผมเห็นคุณพ่อต่างๆนะเวลาเทศน์ก็จะเทศถึงเรื่องพระเจ้า ถ้าเราจะ
ก็ต้องถูกเกณฑ์ไปด้วยแล้วไปถวายบังคมด้วย ใช้วิธีนั่งแล้วก็ยกมือถวายบังคมแบบประเพณีที่ของคนไทยเขาทำอย่างเงี้ยผิดไหมคะ
ไม่ผิดครับเพราะเป็นการแสดงความเคารพต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสันตะปาปาจอห์นปอที่สองพูดชัดเจนมากว่า มนต์พระมาจบแล้วต่อด้วยมิสซาว่าแล้วก็ทั้งพระสงฆ์และพระผ้าเหลืองต่างจูงลงศพไปเข้าประชา
พ่อผีแล้วก็มาเป็นคนส่งด้วยนะ เขาจะไปแก้บาปรับศีลได้ไหมครับ
คือตอนนี้กำลังตีความต้องเป็นเคสต่อเคส
อย่าท้อแท้กับการทำงาน งานศาสนสัมพันธ์ เป็นงานเปิดประตูเข้าสู่ประเทศไทยและปายาปอที่สองได้ฝากไว้ฝากคุณพ่อปะด้วย และฝากพ่อเสนอด้วย และฝากผมด้วยฝากพี่น้องทุกคนด้วยอีกหนึ่งเฮ้ยนี่อะไร ขนมไทยๆกินไปแล้วจะรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นผมมีความสุขมาก ผมถึงกล้าพูดขอบคุณคุณพ่อและขอคุณพ่อสุขภาพแข็งแรงผมด้วยขอบคุณมากครับ